อ่าเนี่ยเมนูพวกเนี้ยกินเวียนได้บ่อยๆเลยเนาะในขณะที่อาหารที่ต้องเลี่ยงก็คือน้ำหวานขนม นะพยายามลดละเลิกนะคะหรือของที่มันแปรรูปเนาะไส้กรอกแฮมเบคอนนะคะของที่มันเก็บได้นานๆหลายๆปีอ่ะอ่าพวกกึ่งสำเร็จรูปที่เราต้มน้ำฉีกซองแล้วก็กินได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะนะหรืออาหารเวฟอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คืออาหารแปรรูปนะคะก็พยายามหลีกเลี่ยงเนาะ
นี่ตรงนี้ก็เป็นขายของจากจังหวัดทั่วไป
หรือแป้งบัว
ของสมุนไพร
คือถ้าเรากินขนมชิ้นหนึ่งแล้วมันประมาณยี่สิบกรัมเนี่ย แล้วก็ถ้าไม่อยากดื่มปาก
ลดน้ำตาลเลือด
ให้บ้วนปากแปรงฟันหลังจากกินก่อน
นี่เป็นซุ้มของอภัยภูเบศรนะคะ อยู่ด้านหน้าเลย มีแจกหนังสือสมุนไพรด้วยนะคะ ของ จี พี โอ มีไอติมด้วยไอติม ติมแท่ง โซนอาหารทานเล่น <laughs> อะไรอ่ะ น้ำเต้าหู้สเลอปี้ด้วย ไอติมสามมิติด้วยอ่ะ เขาทำยากัน หอมอ่ะ เพิ่งเคยเห็นต้นเก๊กฮวยอะ น่ารักอ่ะ อัญชัน กระเจี๊ยบแดงด้วย เก๊กฮวยด้วย เก๊กฮวย โอ้ อันนี้บูธอภัยภูเบศรอีกด้านหนึ่งนะคะ โห สวยเลย
ด้วยความเป็นผู้ใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ
ตอนที่ปีปีสี่สองอ่ะเขาทำวิจัยผมอ่ะผมยังเอามาชุดหนึ่งเอามาให้กับกรม้
ศิลาจารึก ดูดิดูดิ โอ สุดยอด
กรมแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก
สอนให้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์โดยไม่หวัง
เราเข้าเบิกเฟือกข้อ
ตำราเขา
ผลตอบแทน
มือเขาแล้ว
สวยนะดูลายมือ
ใดๆ ทำให้หมอใหญ่เป็นที่เคารพศรัทธา
ลายมือเนี่ยมันจะบวม
สุดยอด
ของผู้ป่วย
เขาไม่ จะไม่ทำให้เกิดแผล
บทยา
และอีกอย่างหนึ่ง
โอ
เราสามารถทำ
้
เฟือกจะเป็นรูปต่างๆได้เยอะ ดู วิธีการเข้าเฟือก
ไว้แบบ
วิธีการครับผม
วิธีการ
สมุนไพร
อันนี้พ่อจะสาธิตเลยไหมครับ หรือว่าจะเล่าวิธีการก่อน
สาธิตเลยดีกว่า
อ่ะสาธิตเลยจะเอาเป็นหุ่นหรือว่าเป็นคนจริงๆไหมฮะ
ข้อศอกหัก
ครับ
ถ้าใจข้อศอกหักเราต้องทำเฟือกในลักษณะอย่างนี้
เขาก็จะมีการโค้งงอเนี่ยตามสรีระร่างกายนะ
ใช่ เราก็สามารถลนไฟแล้วก็
ครับ
มาดัดได้
โอ
อันนี้มี
้มีหลายอย่างให้ดูเลยค่ะ
อ่า
มุมนี้มีเป็นสวนให้ดูเลยค่ะ หลายภาคเลย ไปดูภาคกลาง มีอะไรบ้าง จะมีสมุนไพรบอก เยอะแยะเลย นี่นครปฐมกระชาย สมุทรสงคราม อ่างทอง โอ้ นี่ภาคใต้ สุราษฎร์ <laughs> อันนี้เป็นแผนที่เป็นประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีบอกที่ไหนมีอะไรมั่ง โอ้ครบเลย ว้าว น่าจะขวดอะไร ขวดสมุนไพรนะ นี่ของแม่ฮ่องสอนเนาะ ฟ้าทลายโจร เชียงราย ส้มปล่อย ชุลเพชรบูรณ์ ตาก ก็ ประมาณเนี้ยค่ะแพร่ โอ้ <laughs> สุโขทัย ไอ้เนาะ อันนี้ดูเต็มๆค่ะเพกา หน้านี้ มะแขวนเนี่ยอร่อยอะ <laughs> นี่ นครศรีธรรมราชสระแก้ว โซนนี้น่าสนใจมาก สุดยอด ของภูเก็ต นวดนวดนวด โซนนวด ตรงนั้นก็จะเป็นขายหนังสือ โซนของกินอยู่ด้านหลังนะคะ แถบยาวเป็นนุ่นเลยอะ ประมาณสองล็อกสุดท้าย อืม อืม ประมาณนี้เลยค่ะ เอแคร์ขนม ร้านถั่ว แมคคาเดเมียด้วยค่ะ น่ากินมีถั่วเยอะแยะเลย
เรื่องของสุขภาพสามารถไปได้นะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะนำนะคะบัวชมพูค่ะซึ่งเป็นของดีนะคะประจำจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
แถวหลังๆก็มีบูธตามนี้นะคะ กินดีครับ ส้มโชกุน ค่ะ บูชีววิถีค่ะ หมอนรองคอสมุนไพร ต้นสมุนไพรขายด้วยค่ะ เยอะแยะเลย
กินเลยไม่เปรี้ยวเลยแหละตื่นแน่นอน ตื่นเลยบ่ายๆไม่ง่วงหรอก
มะขามป้อม โอ้โห เยอะแยะเลย กระชายดำขมิ้นชัน รางจืด เยอะแยะเลย โซนเครือข่าย <chuckles> มีพญานาคด้วย เนี่ยของ ประมาณเนี้ยค่ะ
ใบหูใช่ค่ะที่เป็น
โอ้ โอ้สวย ประมาณนี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ